ที่ ที่บ้านของแม่ควานก็ได้นะคะเขาลงไว้ให้เนาะ ก็เป็นชาวช้างตกงานที่มารับสับปะรดจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านสนับสนุนนะคะ ขอบคุณท่านมากๆนะคะ ขอให้ท่านจงมีความสุขเนาะที่ได้ให้สับปะรดกับชาวช้างตกงานได้ได้กินเนาะให้ช้างได้กินนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เช้าเช้าแบบนี้นะคะ พบกับช่องนะคะ ใบบัวช้างครอบครัวนะคะ ดูนะคะ เปื้อนนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ พ่อควานกับแม่ควานนะคะ ได้เอ่อ ความกรุณานะคะ จากเอ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่องเอ่อพัง ยาย่านะคะ พังน้องยาย่านะคะ ที่เอ่อได้ อนุเคราะห์นะคะให้สับปะรดนะคะ ช้างตกงานนะคะ ที่คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ได้ได้ทำการรีดให้นะคะเอ่อมีชื่อใบบัวด้วยก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ช่องน้องยาย่านะ น้องพังยาย่านะคะ ที่กรุณาเนาะ เอ็นดูนะคะ ยังมองเห็นถึงเอ่อ ช้างตัวเล็กๆนะคะ พี่ใบบัวเนาะวันนี้ก็ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ น้ำใจของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะเนาะ นี่สับปะรดหนึ่ง ปิกอัพนะคะ ก็กินได้หลายวันเลยเนาะก็ตัวนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณแม่แอนนานะคะ ช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะเนาะที่ให้การสนับสนุนมาก็ยังพอได้กินอยู่นะคะ บัว ดูไปดูที่หลับที่นอนพี่ใบบัวนะคะ
เละมากเลยเละ
เละมากๆเลยอ่ะเอ้ย บัวจ๋าเสียง เสียง สวัสดีก่อน เสียงก่อนเร็ว เสียง เอ อ้าวสับปะรด นี่นะคะเมื่อวานก็ฝนตกนะคะตอนกลางคืนเนาะแต่ก็ตกไม่มากนะคะแต่ก็ที่หลับที่นอนนะคะนางก็จะเล่นเฉยแฉะนิดนึงนะคะเนาะวันนี้ก็พ่อควานก็จะพาพี่ใบบัวไปอยู่ที่ ที่เดิมก็คือ กอไผ่ของคุณยายนะคะ นี่เนาะตัวก็จะเผือกนิดนึงนะคะ ที่หลับที่นอนเนาะวันนี้ได้สับปะรดมากินอีกแล้วนะบัวเอ้ย ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี อีกครั้งนะคะที่ ขอบพระคุณพังช่องน้อง น้องยาย่านะคะ ที่ให้การเอ็นดูพี่ใบบัวเนาะยังมีรายชื่อรีเข้าไปกับเขาก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็กำลังทำการเอาลงจากรถนะจ๊ะ ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ พี่ใบบัวก็จะทำการไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ เข้ามาสนับสนุนนะคะ อุดหนุนแล้วก็มาดูความน่ารักมาดูความสดใสของช้างนะคะ ช้างตลกเนาะจ้ะเนาะเข้ามาแล้วก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ คุณแม่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่เนาะวันนี้ก็ได้ไปหนึ่งอิ่มนะคะ หลายอิ่มได้กินเป็นอาทิตย์เลยละค่ะนี่ เพราะว่าเราก็จะเสริมหญ้าให้ด้วยนะคะ เสริมหญ้าอย่างอื่นด้วยเนาะ
หญ้าก็เริ่มจะปลูกนะครับฝนเริ่มตกแล้ว
หญ้าก็ตอนนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูเนาะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะ สังเกตดูเนาะ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นคือตรงที่พ่อควานกับแม่ควานนะคะกำลังทำการแซมนะคะ แซมหญ้าแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ เพื่อจะเอ่อเป็นเก็บไว้ให้พี่ใบบัวทานนะคะ หญ้าตอนนี้ฝนก็กำลังเริ่มตกแล้วนะคะ ก็กำลังเริ่มปลูกนะคะ เพื่อจะได้อีกหนึ่งแปลงนะคะเนาะ แปลงที่ไถตรงนู้นนะคะ คุณแม่จ๋า แปลงที่ไถตรงนู้นก็จะได้ให้พี่ใบบัวไว้เก็บไว้กินนะคะ กินได้นานๆเนาะจ๊ะเนาะตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสามที่นะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้ให้พี่วัวนะคะ เป็นที่ของคุณป้านะคะ ก็กรุณาให้ปลูก เพื่อให้พี่วัวได้กินก็ต้องขอบคุณคุณป้านะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำทุกทางนะคะเนาะ เพื่อให้พี่ใบบัวได้มีหญ้ากินนะคะ ตลอดทั้งปีเนาะ ก็ไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยจะอยู่กับเรานานแค่ไหนนะ ก็ต้องอะไรที่เราประหยัดได้ก็จะประหยัดนะคะ อะไรที่ทำเพื่อเขาได้เราก็จะทำนะคะ วันนี้ก็ไม่มีแดดนะคะ วันนี้ฝนทำท่าน่าจะตกเนาะ บัวเสียงหน่อย เอ๊ทักทายแม่ๆหน่อยดิลูก นี่นะคะ สาวหูฉีก <laughs> กัดมือทำไม ดูที่หลับที่นอนก็เฉยๆนิดนึงเนาะ สงสัยควานน้อยนะคะ ทำการตัดหญ้าให้นู่น ก็โยนไว้ทางนู้น ก็ไม่มีที่จะโยนหญ้าแล้วเธอจ๋าบัว นี่นะคะ ยังมีเนินให้หลับนอนที่หลับที่นอนของนางนะคะ
ไม่รับแจ้งแล้วนะแจ้งคนอ่ะ ฮะ แจ้งคนอ่ะหอยย่าดิ
ค่ะ และนี่ก็คืออ้อยนะคะ อ้อยที่แม่ควานไว้เสริมให้พี่ใบบัวนะคะ ไว้กินเสริมเนาะไม่ใช่แค่สับปะรดอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวไปปลูกด้วย
อันนี้ก็เอาพันธุ์มาไว้ปลูกด้วยนะคะ แม่แม่
พอไม่ได้หน่อย
ให้เขากินด้วย เอาให้ไว้ให้เขาเอาไว้ให้พ่อพระพ่อควานนะคะ เปลี่ยนมาเป็นพันธุ์ด้วยนะคะ ปลูกไว้กินเวลาแล้ง เวลาเราไม่มีกินนะคะ เราก็จะได้เต็มที่ก็ได้สองร่องนี้ก็กินได้แล้วนะคะ เพราะว่าช้างหนึ่งเชือกนะคะ กินมากก็ไม่ดีนะคะ ช้างโออ้อย เพราะว่ามันเป็นของหวานเนาะ เดี๋ยวร้อนใน นี่ดูสับปะรด สับปะรดเฟด สับปะรดเฟด เห็นสับปะรดก็คิดถึงตอนอยู่พัทยานะคะ พากันไปเอามาหนึ่งรถก็กินได้เป็นอาทิตย์หนึ่งเลย ก็ประหยัดด้วยนะคะ ตอนอยู่พัทยาแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงนิดนึงนะคะแม่ควานกับพ่อควานก็เลยต้องพาน้องมา นี่ มาบ้านเราก็ดีอย่างหนึ่งนะคะแม่แม่จ๋ารั้วเห็นไหมคะ รั้วก็กินได้นี่ ตำลึง แล้วนี่ก็ต้นสะเดา มีแต่ผักทั้งนั้นปลอดสารพิษด้วย
ข้างบนก็มดแดง
ข้างบนก็มดแดงพ่อควานบอก ตอนเย็นก็ ต้มผักขี้เหล็กไว้แล้วนะคะเนาะพ่อควานก็ไปสอยมดแดงมาแล้วก็จะ แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง ก็ไม่มี ไอรายจ่ายอะไรก็มีแต่ค่าปลาทูเค็ม ไม่ใช่ค่ะยี่สิบคะแนน นี่ดูพี่บัวเนาะ
เหมือนเลยบัวเอ้ย
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเอ่อช่องเราด้วยนะคะ ช่องใบบัวช้างครอบครัวเนาะ
เออมาละ เฮ้ยอาจารย์เนื้อบุญกวนตาไหน
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ติดตามเพจได้นะคะ ใบบัวช้างครอบครัวนะคะ เช่นเดียวกันเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะทำการปลูก ปลูกอ้อยปลูกหญ้าไว้ให้พี่บัวเนาะ
ดีหน่อย
บัวเสียงก่อน
ดังดัง เอาเอา
เสียง เสียงอยู่ใสเสียง นี่
สวยๆดูแล้วครับเฉะหมดแล้ว
<laughs>
วันนี้จะเอาไปไว้กองไฟอีก
นี่สับปะรดแฝด โอ้ยแล้วดึงไปตรงแฉะทำไมอะลูก
หัวเนี่ยบัวกี่ยงเลย
จีวะ
เอาเข้าเลย
เป็นกำลังใจให้แม่ควานกับพี่ใบบัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ วันนี้เรามีนัดกันบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ก็ฝากแม่ๆเข้ามาสนับสนุนเข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงคะ บัวคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีจ้า